ก็มีบางครั้งก็ท้ออาจว่าทำไมเราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีแอบร้องไห้บ้างก็มีเหมือนกันครับ
ผมมีเมียสักคน จะยากจะจน ขอให้รักกันขอให้ไม่ต้องทะเลาะกันอยู่อย่างมีความสุขแค่นั้นเราก็ทำงานมีกำลังใจแล้วครับ
กลับมาเถิดวันวาน
ไปไหนหวัดแล้วปั๊มไปเนี่ยแล้วเหลือทำไง
อ๋อ ปั๊ม ก็รดน้ำต้นไม้
ฮะ
นี่น่าเหลือเลยทำไมอ่ะ
น้องขาน้องมีรดน้ำต้นไม้ด้วยเหรอนะ
คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า
ตอนตอนนี้ต้นไม้ที่น้อง เรียกหนูว่าแม่แม่
นมเติบโตงอกงามเรียกแม่
ไม่
เรียกนี่นา
พวกเราแม่มาแล้วอย่างนี้เหรอ
ไม่จริงๆคือมันมีหลายล็อตที่ล็อตที่เกินใช่ไหมสมมติมันเราซื้อสามตู้แล้วไม่มีที่เก็บแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็บริจาคก็คือเหมือนกับว่าให้เด็กที่แบบ
โอเค
ใช่มี
คุณแม่เขาเป็นมะเร็ง
เอ
บริจาค
อะไรอย่างเงี้ยมาขอเราก็ให้เป็นเพื่อนที่รู้จักกันนมแม่ไม่พอก็คือให้เขาแต่ว่ามันมีบางล็อตที่สมมติเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยตู้เย็นต่างจังหวัดเขาจะเป็นตู้เล็กๆซึ่งมัน
อเออ ค่ะ ค่ะ
freeze ไม่ได้พอ
ใช่
freeze ไม่ได้นมก็จะเสียพี่อ้อม
เออ ครับ
น่าจะทราบว่าแบบ
แทนที่จะเสียทิ้ง
เทลงท่อมันก็ลงท่ออ่ะ
เป็นรดน้ำต้นไม้
เออ
ให้ต้นไม้มันเติบโตดีกว่า
อันนี้เราต้องบอกว่ามันเป็นเฉพาะบางวันนะฮะเป็นเฉพาะบางวันในไปในที่ที่
เออไม่ใช่ตอนปกติ
ไม่
แบบว่าไม่สามารถจะเก็บเอาไว้ได้
ฟรีซได้เพราะ
ใช่ใช่
จริงๆ
นมแม่เนี่ยถ้าตั้งอยู่ในอุณหภูมิห้องอย่างเงี้ยค่ะสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มแบบไม่โอเคละหรือถ้า
ก็เริ่มไม่ดีแล้ว
อืม
แช่ฟรีซวันเดียว
ถ้าอยู่ในตู้เย็นก็ได้วันเดียว
อืมอะไรประมาณนั้น
อืมอืม
และได้ข่าวอีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่หนาขู่คุณแม่ท่านอื่นๆไว้หมดเลยเรื่องให้นมลูก
อืมก็ไม่ได้
แหมมีการขู่ด้วยขู่ขู่ว่าอะไรคะ
ไม่ได้ขู่ขนาดนั้นก็แค่บอกว่ามันจะมี
บอกเรื่องคลอดลูกเนี่ยธรรมดาเห็นบอกว่าอย่างนั้น
มี
เออ
คือคือนี่น่ะเป็นคุณแม่ที่สุดท้ายคือไม่ได้คลอดธรรมชาตินะคะผ่าคลอดก็
อืมอืม
เราก็จะรู้ว่าเออบางทีเนี่ยก็จะมีคำบอกว่าคลอดธรรมชาติถึงจะได้ลิ้มรสความเป็นแม่
อืม
เราก็จะบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกเพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างจากนั้นอย่างอย่างเรื่องของการให้นมลูกเนี่ยได้จำได้ว่าพอพอเราให้นมลูกแรกๆเนี่ยขอโทษค่ะคือเหมือนกับหัวนมจะแตกที่น้องบีบอก
หัวนมแตกไงเข้าผิดเข้าผิดเข้า
แล้วมัน
ยังไง
ท่าผิด
เจ็บมันเจ็บ
ยังไง
คือสมมุติว่ามันจะต้องมีท่าเข้าแบบจุ๊บเข้าไปให้ให้ให้แบบถูกต้อง
อ่า
ฮะ
แต่ถ้าเบี้ยวๆนิดนึงแล้วลูกแบบงับมาไปงับมาแล้วเวลาดูดนมมันไม่ถูก position มันก็จะหัวนมแตก
ไม่ถูก อืม
หัวนมแตกในที่นี้ลักษณะว่าคล้ายๆว่าล้มแล้ว
แล้ว
แล้วถลอกอะค่ะ
ถลอก เหมือนแผลถลอก
แล้วแล้ว
แล้วมันก็จะเจ็บมากเพราะอีก
แล้วมันก็จะเจ็บเจ็บ
เหรอ
ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งมันก็ต้องดูดอีก
ใช่
มันจะเหมือนแผลถลอกแล้วสะเก็ดดูดแล้วก็ดูดต่อสะเก็ดดูดดูดต่อ
ดูดต่อ อย่างเงี้ยจนมันด้าน
พี่อ้อม
โอ้ด้านเลยกลัวเลยกลัวไม่ใช่นี่นาคนเดียวนะคะพี่อ้อมด้วยค่ะ
แต่แล้วพี่ขอโทษพี่ขอโทษ เ
ไม่เดี๋ยวเธอนี่นี่คือประสบการณ์ของคุณแม่
ประสบการณ์
ที่ให้นมแม่ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องทรมานก็จริงแต่ว่าน่าจะแบบเป็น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 
ค่ะ
แต่แม่ทุกคนก็ต้องผ่านไปได้
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้ลูกเราได้ไงเพราะฉะนั้นเราก็จะทนอ่านมชมพูลูกเนี่ยนมเย็นนมชมพูเชียวอะไรเงี้ยคือมันมี
ใช่บางทีก็ดูดเลือดไปด้วยนะแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ดูดด้วย
อืม
เลือดผสม
อ๋อแต่ว่าเราเราก็เพิ่งรู้สึกนะว่าอ๋อคุณแม่เจ็บมากใช่ไหม
ใช่ เจ็บ
เจ็บแต่เราก็เต็มใจเนาะหมายถึงว่าเรา
เนาะเต็มใจเรา
นี่ไง
ไม่ได้รู้สึกว่าไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยไม่มีนะ
มันก็จะแบบเจ็บนิดเดียวตอนเข้าเต้าแล้วดูดสัก
นี่ไงนี่ไง
ใช่
สองสามจวบแรกอะหลังจากนั้นก็
อ่า ก็จะทนได้
นี่ที่ที่ที่น้องบีพูดนี่ถูกเลยผมว่าแม่ทุกคนจะเป็นความ
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเหมือนกัน
รู้สึกนั้นเจ็บแต่เต็มใจ
วันแม่ที่ผ่านมาค่ะ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ในท้องของเราในความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง จากวันแม่ทุก ๆ วันที่ยังไม่มีลูกอยู่ในท้องอ่ะ
เออ
เออน้องโบน้องโบ
พอเริ่มจากโบนี่โบก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะคะ เหมือนมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่ในท้องแล้วเขาไม่ใช่
ซึ้งใจขึ้นไหม
ไม่ใช่อยู่นิ่งๆนะคะมีทีมี
เออ
เวลาหิวก็คือเราหิวเขาก็หิวเหมือนกันใช่
เขาหิวด้วย
อืม
เวลาเราอิ่ม หรือว่าฟังเพลงมีความสุขเขาก็เหมือนมีความสุขกับเราอันนี้คือเหมือนแบบมันเป็น feeling ที่แบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเหมือน
เนาะ
เข้าใจเลยว่าทำไมแม่ถึงรักลูกมากๆอืม
เนาะรักมากอ่ะอืม
แล้วมันไม่ใช่แค่แบบเดือนสองเดือนค่ะเก้าเดือน
เก้าเดือน
นะอยู่กันนาน
อืม
คุณเหมือนฝันนะคะ
น้องน้องฝันนะคะ
มันเป็นความแบบผูกพันนะคะ คืออย่างวันแม่ปีอื่นเนี่ย คือเราก็เป็นในฐานะลูกที่เรามีแม่แต่ปีนี้เนี่ยคือเรามีแม่
อืม
แล้วแล้วแล้วเราก็เป็นแม่ให้กับลูกเราด้วย
ครับ
อืม
คือพอเขาเปิดเพลงเกี่ยวกับวันม่วงวันแม่ซึ่งบางทีเนี่ยเราฟังมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
จ้ะ
แต่คราวนี้ฟังแล้วเนี่ยร้องไห้ เพราะว่าเราน้ำตาซึมเพราะเรารู้สึกว่าแบบคือแม่เนี่ยกว่าจะเลี้ยงเรามาเนี่ยจนอายุ
ค่ะ
อืม
ประมาณแบบสามสิบนิดๆเนี่ยนะคะ
จ้ะ
คือ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
เออนี่อะไร เออต้องเหนื่อยยากต้องอดทนมาขนาดไหนเพราะขนาดของเราเนี่ยลูกยังไม่เกิดเลยอดทนมาหกเดือนเนี่ยอยู่ในท้องเจอหลากหลายปัญหาหลากหลายเราอดทนเราเหนื่อยแต่แม่เนี่ยทนทนแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างเรามาขนาดนี้เขาถึงได้บอกว่าความรักของแม่เนี่ยยิ่งใหญ่หาอะไรเปรียบไม่ได้คำนี้มันถูกต้องจริงๆค่ะ
อืม ใช่อืมเข้าใจละ
นะ
นี่น่ะคนที่สอง
ค่ะ มันเป็นความรู้สึกผสมผสานกันนะคะอย่างที่บอกว่าเรามีลูกคนแรกแล้วแล้วตอนนี้เขาเริ่มรู้เรื่องเขาเริ่มแบบรักแม่นะแม่
ค่ะ
อืม
น่ะเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกโหยเออแล้วทุกๆวันยิ่งพอเขารู้เรื่องมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องเจอกับปัญหาเยอะขึ้นซึ่งสามขวบเองอะพี่อ้อมเลยรู้สึกว่าเรายัง
สามขวบก็แสบมาก
บางทีเรายังต้องโหแบบนั่งนับหนึ่งถึงร้อยแบบทดสอบความอดทนของเราโอ้ทดสอบความอดทนเราต้องใช้จิตวิทยาในการคุยกับเขาอะไรเงี้ยแล้วแม่เราที่เลี้ยงเลี้ยงเรามาจนอย่างที่เหมือนฝันมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่มีค่าแล้วรู้เลยว่าชีวิตของของคนที่เกิดมาแล้วพอมีลูกเนี่ยมันกลายเป็นรู้แล้วว่าเป้าหมายเราเราคือเขาอะทำอะไรก็ได้เพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีมีความสุข
บางทีอยากจะ เนาะ อืมเป้าหมายชัดเจน
ปุ้มนี่ปุ้ม ปุ้ม
ของปุ้มนี่แม่
คุณปุ้ม
ผมบอกว่าวันแม่ที่ผ่านมานี่แบบว่ารู้สึกได้เลยว่าเป็นเป็นวันแม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ปุ้มเนี่ยมีลูก ค่ะ จริงๆไม่เหมือนเดิมจริงๆเราซึ้งคำบอกว่าเออซึ้งกับคำว่าแม่มันเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าลูกเรายังไม่ออกมานะคะแต่ในระหว่างนี้เรารู้สึกว่าเออแค่เนี่ยพวกเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มกันหกคนเรารู้ว่า
ครับ อืม ครับ
การจะเป็นแม่ของแต่ละคนเนี่ยมันเจอประสบการณ์แตกต่างที่มันไม่เหมือนกัน
แต่นี่สบายมาก
เออแล้วก็ไม่พอพอออกมาเนี่ยแม่แต่ละคนเนี่ยเลี้ยงลูกจนโต
อืม
ปุ้มก็เลยกลับไปมองหมามาเออนึกถึงหมาม้าเราเนาะหมาม้าเลี้ยงเรามาพี่น้องเราหกคนนะคือมันเหมือนกับว่าเราดูแลลูกของเราคนเนี้ยไม่ว่าจะมีอะไรนะเราก็พยายามทำแต่สิ่งที่ดีๆให้เขา
อืม ครับ
มันคือความรักมันคือการให้ที่มันไม่มีเงื่อนไข
อืม
มันไม่มีข้อกำหนดใดๆอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเออปีนี้นะเรารู้สึกว่าบทบาทของการเป็นลูกบทบาทของการเป็นแม่มันทำให้เราซึ้งกับคำว่าแม่มาก
นะ อืม นะ
มากเลยค่ะ
น้องบีล่ะ
นั่นแหละค่ะ คือคิดถึงแม่มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เขาอยู่ในท้องกับเรานานเนาะหมายถึงว่า
นานอืม
แล้วก็ทำให้เรารับรู้ถึงเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมีเป้าหมายมากขึ้น
อืม
มีความอดทนกับสิ่งรอบข้างมากขึ้น
เนาะ
จากที่เคยรู้สึกว่าไม่เอาละไม่เอาละไม่ทำละ
ใช่
อืม
ไม่
อืมอืมอืม
ไม่เอาละยอมแล้ว ก็จะรู้สึกว่าไม่ยอม เพราะว่าไม่อยากให้รู้สึกว่าพอลูกเกิดมาแล้วอยากให้ลูกภูมิใจในตัวเราว่าเออเนี่ยเออภูมิใจในตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเราเรารู้สึกเหมือนเขาเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่มันหลุดออกจากเราไปอ่ะ
อืม
อืม
เออ
มีความผูกพันกันแบบนั้น
มีความผูกพัน
ใช่คือเรา
เพราะเขาเกิดจากเราจริงๆว่างั้นนะ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องต้องไม่ลืมก็คือว่าจริงๆเราก็เคยเป็นสิ่งมหัศจรรย์แบบนั้นจากแม่เราเหมือนกัน
อ่า นะ
เออ
อ่าโอเคครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้นี่ส่งท้ายควันหลงวันแม่กับเหล่าคุณแม่ผู้ประกาศนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะฮะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กันขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะฮะ
ค่ะ แข็งแรงทุกคนเล
นะครับขอบพระคุณครับ
ยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากซีราน่านะคะ Marks and Spencer แล้วก็เครื่องประดับจากนุแอนนก Anything Air และ Converse ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมครับกว่าจะมาเป็นแม่คนนะฮะอย่างที่คุยกันวันนี้นะฮะหลายๆคนคงทราบกันดีอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องง่ายต้องลำบากนะตั้งแต่อุ้มท้องมาแล้วประคบประงมอะไรมานะฮะมีทนกลิ่นแบบแพ้ท้องมาเลยทุกสิ่งทุกอย่างคุณแม่
ค่ะ ทนกินสามีนู่นนั่นนี่
พอรู้ว่าเป็นเรื่องของลูก
เพื่อลูกนะคะ
แม่ทำได้แต่พอลูกๆพอโตแล้วก็อย่าลืมพระคุณคุณแม่นะครับกลับไปก่อดไปหอมท่านบ้างให้ทุกวันเป็นวันแม่
ใช ค่ะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะกลับมาย้อนมากับเราได้ใหม่นะฮะศุกร์หน้าคืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป